หลวงพ่อปานเคยเล่าว่า สมัยที่ท่านยังเป็นเด็ก 3 ขวบถึง 4 ขวบ วันหนึ่ง ยายใกล้จะตาย ลูกหลานก็มาพูด เพื่อนำทางผู้ตาย ประเพณีคือ มาบอกอะระหัง กับผู้ที่กำลังจะตาย คือยายว่า อะระหัง อะระหังนะแม่ ภาวนาอะระหังไว้นะ เดี๋ยวพระอรหันต์จะมาช่วย ก็พูดอะระหัง อะระหัง อยู่หลายครั้ง จนกระทั่งยายสิ้นลม ต่อมาหลังจากนั้นไม่กี่วัน ขณะที่กำลังกินข้าวอยู่ คนไทยสมัยก่อนกินข้าวเป็นวงพร้อมกันพร้อมหน้า เด็กชายปาน อารมณ์ดี ครึ้มอกครึ้มใจ อาหารอร่อย เลยพูดขึ้นมาว่า อะระหัง อะระหัง ปรากฏว่าแม่โกรธมาก บอกว่า มึงจะไปตายก็ไปตายคนเดียว จะมาพูดอะระหังที่นี่ได้ยังไง คำว่าอะระหัง คนจะตายเขาถึงจะพูดกัน แล้วมึงมาพูดอะระหังเนี่ยนะ เป็นลางร้ายจะแช่งให้คนอื่นพลอยตายไปด้วย อะระหังแปลว่า ผู้ไกลจากกิเลส เป็นคุณนาม หรือคุณสมบัติอย่างหนึ่งของพระพุทธเจ้า เรียกว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธ แปลว่า เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง คนจำนวนมากสมัยก่อน อาจจะรวมถึงสมัยนี้ด้วย ไปเข้าใจว่าคำว่า อะระหัง เอาไว้พูดกับคนตาย หรือคนใกล้ตาย จนกระทั่งตอนหลังเด็กชายปานมาบวชพระ จนได้เข้าใจว่า อะระหังเป็นคำดี เป็นคำสุดยอดเลย คำว่าไกลจากกิเลส หรือพ้นกิเลส พ้นทุกข์ เป็นของดี ของวิเศษทีเดียว ตอนหลังก็มาแนะนำให้โยมแม่เข้าใจว่า อะระหังแปลว่าอะไร แล้วก็ไม่ได้ใช้เฉพาะเวลาพูดกับคนตาย เวลาถวายสังฆทาน เวลาจะทำความดี เวลาจะรักษาศีล สมาทานศีล เราก็อ้างถึงคุณพระรัตนตรัย หลวงพ่อปานสอนเรื่องกรรม หลวงพ่อปานท่านเป็นผู้ที่มีความรู้แตกต่างในเรื่องของกรรมฐาน ท่านธุดงค์เข้าป่าฝึกกรรมฐานจนจิตใจกล้าแข็ง ในการเดินป่าของท่านบางครั้งได้หอบหิ้วนำเอาลูกศิษย์ของท่านทั้งสองรูปไปด้วย คือ ลิงดำและลิงขาว ท่านว่าทั้งสองท่านสนใจในการฝึกกรรมฐานอย่างมาก หลวงพ่อได้พูดสอนถึงเรื่องกรรมอยู่บ่อยครั้ง เพื่อที่จะให้คนทั้งหลายหันมาสำรวจตรวจดูกรรมของตนเอง และให้มุ่งมากระทำแต่ความดี หลวงพ่อท่านมักจะปรารภอยู่เสมอๆกับหมู่ศิษย์ของท่านว่า ความทุกข์มาถึงตัว อยู่นิ่งเฉยไม่รู้ตัว ท่านนิ่งสักครู่ แล้วปรารภต่อว่า กรรมกินไปครึ่งตัวครึ่งใจก็ยังนิ่งเฉย ลูกศิษย์ท่านหนึ่งของหลวงพ่อจึงถามว่าหมายถึงอะไร หลวงพ่อปานจึงได้อธิบายจนกระทั่งกระจ่างชัด มีความตามนี้ เกิดมาจนโตบางคนเข้าโลงหมดลมหายใจไปแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าเกิดมาเพราะอะไร คนเราเกิดมาเพราะอำนาจของกรรม หากนับถือพุทธศาสนาต้องศึกษาเรื่องของกรรม จึงจะรู้ที่มาแห่งการเกิด กรรมมีอยู่สองอย่าง พูดตามภาษาชาวบ้าน เขาว่ากรรมเก่ากับกรรมใหม่ ภาษาพระเขาว่า กรรมอดีตชาติ และกรรมในปัจจุบันชาติ กรรมในปัจจุบันชาติพอระลึกได้บ้าง แต่ส่วนมากจะระลึกได้ ส่วนกรรมในอดีตสามารถระลึกได้จริง หากรู้จักการปฏิบัติธรรม ในด้านของการฝึกกรรมฐานด้วย เพราะบุญบารมีของพระพุทธเจ้า พระองค์ระลึกได้หลายประชาติที่เกิด เรามาระลึกรู้ได้ 2-3 ชาติพอแล้ว ดีแล้ว กรรมในอดีตชาติซับซ้อนมาก เพราะเราเกิดกันไม่ว่าเป็นหมา แมว เสือ ช้าง ค่าง ลิง หรือว่าคนกันมาเท่าไรต่อเท่าไรแล้วไม่รู้ ไม่มีใครรู้นะ หากไม่ปฏิบัติ รู้กรรมเก่าเพื่อให้สลด แล้วหยุดสร้างกรรม ทั้งให้การอโหสิกันและกันไป แต่คนไม่รู้ไม่เห็น ทำไม่เป็น ไม่เรียนมานั่นเอง ไม่เคยทำกรรมฐาน รู้จักแต่สวดมนต์ ใส่บาตรเท่านั้น ถือศีลเท่านั้น ต้องเรียนกรรมฐานด้วย ในส่วนกรรมปัจจุบันชาติ เราสามารถที่จะละได้ หากเรามีสำนึกถึงอดีตที่ผ่านมา เราเป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไร เราไปทำกรรมอะไรมา ตัวของเราจะรู้ดีมากกว่าใครๆ บางคนใกล้ตายเต็มที ญาติพี่น้องพาเข้าวัด ให้เป่าให้รดน้ำมนต์ บอกมันไปว่า มึงไปต่อโลงให้พ่อมึงเถอะ เดี๋ยวกูจะสวดให้เองเลย นึกว่ามันจะโกรธเรา มันดันขำเหมือนดูจำอวด หัวเราะเหมือนดูตลก เป็นโรคเรื้อนมา ใครจะรักษาได้ ตัวมันเองยังประคองตัวไม่อยู่เลย ถ้ามันเป็นแบบเริ่มต้นมายังพอคุยกันได้ นี่เป็นมาใกล้ตาย เทวดาก็ไม่เอากับมันหรอก เพราะอะไร เพราะมันเป็นกรรม แต่ไม่นานโรคอย่างนี้เดี๋ยวหมอก็มียารักษาได้ แต่อีก50 ปี มันจะมีโรคใหม่ อาการหนักกว่านี้ เนื้อตัวเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่รักษาไม่ได้ ไม่หาย ตายอย่างเดียว มันเกิดจากการทำผิดศีลน่ะ ไม่เชื่อดูต่อไป ฉันเชื่อเทวดา เพราะเทวดามีศีลมาบอก มันเป็นกรรมในปัจจุบันชาติของคนน่ะ ผู้เขียนเชื่อว่าหลวงพ่อปานต้องมีญาณรู้ล่วงหน้าแน่นอน เพราะในปัจจุบันโรคที่ท่านได้ปรารภเอาไว้เมื่อปีพ.ศ. 2480 คือโรคเอดส์ในปัจจุบันนี้เอง รู้จักกรรมต้องระงับกรรมให้ได้ ระงับด้วยการฝึกกรรมฐาน เรื่องรดน้ำมนต์มันแค่สบายตัวสบายใจ แต่ไม่ใช่จะรักษาอำนาจกรรมได้ กรรมรู้แล้วตัดออกได้ ด้วยการมาฝึกกรรมฐานนี่แหละ กรรมในอดีตแก้ด้วยการฝึกกรรมฐาน ให้รู้แล้วทำการตัดเสีย มันก็ไม่มาอีกแล้ว ส่วนกรรมในปัจจุบันชาติเพียงเรามีตัวรู้ แล้วละพอแล้ว ถึงในการกระทำต่อไป